ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถยนต์ SUV พลังงานไฟฟ้าที่ล้ำสมัยและน่าตื่นเต้นที่สุดจากประเทศจีน นั่นคือ MG IM6 รุ่นปี 2026 หรือที่รู้จักกันในชื่อ LS6 รถคันนี้เป็นก้าวสำคัญของ MG ในการเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ผสานดีไซน์สุดหรูสมรรถนะอันยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ท้าทายแบรนด์ดังอย่าง Tesla และ XPeng ได้อย่างเต็มภาคภูมิ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นใน MG IM6 คือรูปลักษณ์ภายนอกที่เรียบหรูลู่ลม และทันสมัยจากทุกมุมมองด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบเรียวยาว และกระจังหน้าแบบปิดที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้าอย่างแท้จริงกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตช่วยเสริมความดุดันขณะที่เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของอากาศด้านข้างของ M6 ดูปราดเปรียวด้วยมือจับประตูแบบเรียบกับตัวถังและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกันด้านหลังยังคงความล้ำสมัยด้วยไฟท้ายแบบเชื่อมต่อทั้งแถบหลังคาลอยตัวและกันชนท้าย ทรงแข็งแรงที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับดีไซน์โดยรวมภาษาการออกแบบของรถคันนี้จึงทั้งโดดเด่นและสง่างามสะท้อนวิสัยทัศน์ใหม่ของ MG ในยุครถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะ MG IM6 ปี 2026 มอบพลังและความแม่นยำอย่างสมบูรณ์แบบรถคันนี้สร้างบนแพลตฟอร์มขั้นสูงของ M Motor มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังแบบมอเตอร์เดี่ยว และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่รุ่นท็อปสามารถให้กำลังสูงสุดถึง 579 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 4 วินาที ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถสปอร์ตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ให้ระยะทางขับขี่ได้ประมาณ 600-700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก และด้วยเทคโนโลยีการชาร์จความเร็วสูงสามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที นอกจากนี้ M6 ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับอัตโนมัติ Adaptive Air Suspension และระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ใช้ AI ทำให้การขับขี่ราบรื่นเงียบและมั่นใจบนทุกสภาพถนนถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความสะดวกสบายได้อย่างสมบูรณ์แบบจาก MG ภายในห้องโดยสารของ MG IM6 ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเล้าไฮเทคสุดหรูพื้นที่ภายในโดดเด่นด้วยหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่ทอดยาวตลอดแนวแผงคอนโซลหน้า ซึ่งสามารถควบคุมทั้งระบบความบันเทิงและฟังก์ชันของรถผ่านอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายวัสดุภายในถูกคัดสรรอย่างประณีตทั้งหนังแท้เนื้อนุ่มอลูมิเนียมขัดมันและไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศภายในให้หรูหราและอบอุ่นเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุดพร้อมฟังก์ชันทำความร้อนระบบระบายอากาศและระบบนวดในตัวเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางและหลังคากระจกพาโนรามาที เปิดรับแสงธรรมชาติทำให้ทุกการเดินทางผ่อนคลายอย่างแท้จริงระบบเก็บเสียงรอบห้องโดยสารก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ภายในรถเงียบสงบแม้ในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ราคาของ MG IM6 รุ่นปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ และสูงสุดราว 65,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นสมรรถนะสูงสุดเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ทั้งระยะทางขับขี่ที่ยาวนานพลังขับเคลื่อนที่แรงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด MG ได้ยกระดับมาตรฐานของตนเองขึ้นไปอีกขั้น และบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับแบรนด์ MG อย่างแท้จริง